กูยังไม่หายโกรธที่มีอยู่นะไอ้
เออ
อืม
ขอเกมเดียวไม่มีอะไร เดียว
แวน
ที่กูยังไม่หายโกรธที่อยู่ดีมันก็ออก
แวนดับตีไว้ นะครับแก๊กเราไปดึงบัฟฟ้าเขา
ไม่ได้แล้ว
มีหน้าผม
เพื่อนหน่อย <laughs> เจอเพื่อน
ไม่ดีมั้งเพื่อน อยู่เฉยๆดีกว่า
เจ้าของบัฟออกมาก่อนเนี่ย
ได้ไหมดึงโดนไหม
ยังไม่โดนเจ้าของบัฟแม่งบัง มิดเลยไอ้สัส
ทำดีทำดี
ไปเอาตัวนู้นดีกว่า โอเคกูหมดหวัง
เรามีหกคนนะตอนนี้
ไม่โดน
ข้าว ไม่กิน
เราเสียนกแล้วดิวเราแพ้แล้วเว้ย
นะ
อะไรวะ
เราเสียนกเราแพ้แล้วเว้ยจบละ
โอ้เสียนกตัวเดียวแพ้แล้วเหรอ
แต่ตีกูแล้ว
ใครวะ
ครึ่งหลอดกูเนี่ย
หน้าอยู่เนี่ยโลอยู่หลอด
อย่างได้เอ้ยมันเกี่ยวคอกู
เมแครี่เอ้ยไม่ใช่เม
แครี่ครับหนีเข้ามา
เมถอยมา
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยอย่าไปดึงมันมาอย่างนี้ดิ
หายดึงผิด
<laughs> มึงดึงผิดตัวแล้ว ไม่เอาตัวนี้เพื่อน
ถ้าโดน ถ้ามันมีอันตีแล้วก็ จะแห้งกันหมด
ดม
ไม่เราจะไม่เอาตัวนี้
เนี่ยเนี่ย ดึงผิดตัวไอ้เหี้ย
เลยโดเรมอนคุง หน้าตานายเปลี่ยนไปเยอะแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเจอพลังตุ๊กตายาง
พิกเกอร์
เอ้ย
เพื่อ
ฟาร์มเราโดนแล้วสตันให้แล้ว
ตายแน่ไม่น่ารอดหรอก
ไม่อะไรวะเนี่ย
ตัวลิเตอร์ดิว
โอ้
อะไรดูตาถึงหรือไม่
ดึงมาดิ สวย เอาดิ ส่งตุ๊กตาไปแล้ว
เฮ้ยนายน่ะ
อะไรไม่ได้
ไปแล้ว ไม่ตายหรอกเชื่อสิ
ส่งตุ๊กตายางไปแล้ว ดึงดิ ดึงมาดิ
มีฟิกเกอร์ปะ
ดึงมาดิ เอาดิ
โง่ไม่เจอ
โอ้โห
เงา ไอ้เหี้ย
มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย
อยู่ๆก็หลุด
ลืมเช็คด้วย
ทีมกู
เช็ค เช็ค
เงา อีเฟกต์เอฟเฟกต์ก็มา
เยี่ยม
เอ็งเฮ้ยเงา แหวนตัวเล็กลงเยอะเลย
มีเสียงเอฟเฟกต์มาด้วยวะ
ดึงมันมองไม่เห็นตัวเว้ยเลยดึงไปก่อน
อืม
<laughs> เปิดอันติรอไอ้
เอ้ยดู
ดูอยู่
เหี้ยลงมาล่างทำเหี้ยอะไรโอ้ย
ขอเป็นตัว ขอตัวสีขาวกันตัวสีขาว ไม่เอาสีม่วง
ไอ้เหี้ยลงมาล่างสามตัว
หมีกูโดนแล้ว
ไหนวะ
ปกติ
เข้าพุ่มก่อนลูกโอ้โหตุ๊กตากูยางกู
ไม่เอาสีม่วงเพื่อนเอา
ล็อกเหี้ยแทง
ไม่เข้าพุ่มซะแล้ว
สีขาวเพื่อน
แต่มันจะดึงวะเนี่ย
ดึงดึงดึง
สีขาวสีขาว
ดึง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  ดึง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 ดูดดูดดูด
เอาดิ
ดึงดูด
เออ ไปไหนเรา
ดึงดูด
ไม่ได้ไม่เป็นไร
แปลก
โอ้โห
กูเอาก็ได้
เลนดิสตีมังกร
ๆดึงดูด
เอาก็ได้ไอ้เหี้ย อยู่ขนาดนี้แล้วกูดึงก็ได้ไอ้สัส
ดึงดึงดูดแบบ
มากันแล้วดิวมันมากันแล้ว
อ่า
ทำทำทำ
อ่า อ่า
ใครเฮลมี
อ๋อ
ดึงดูดแปลกๆอ่ะ
ก็หมายถึงไอ้นี่ไงของไอ้ดิวอะ skill มันอะทำไมมึงคิดอะไร
เนี่ยแล้วอมดูดอ่ะ
ก็ไม่มีอะไร
ลินดิสกูโดนอีกแล้ว
ไอติมไง
โอ
อ่า
้ ยโอ้ย สตันพยายามให้พยายามสตันให้ไม่รอดแล้ว
ไหน เอา
ไอ้เหี้ยรู้ดีจังวะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอ้ยอย่าฆ่าลูกกู
ที่เจอคนโลกละหนึ่ง อันติเลยคิด
แม่งอันตีมันล็อกนกเว้ยนกได้มันน้อยมันล็อกเออ
ใช่เหรอวะ
แล้วเราเข้าพุ่มพอดีไงมันตามทฤษฎีเว้ยการนะต้องมีหลักการนะ
มีทฤษฎีด้วย
เราต่อเรื่องกันไปไอ้มันทำอะไรไม่ได้หรอก
ไอ้ดึงมั่ว เฮ้ยแต่เมื่อกี้คืออะไรวะกูภาพจำยังชัดเจน
ไอ้ยี่กูหลอนเลยแต่
นกนี่แบบเกือบตายเลยเมื่อกี้ ชอบ
ไม่มีล้างหรอก
ล้างฟิกเกอร์ด้วย
เออด้วยโอ้เสียวทุกอย่างเลยครับ
โคตรเปลืองนะเมื่อกี้ บอกเลยโคตรเปลืองเลยเมื่อกี้
เยอะ
มาดิ ดึงดิ
หยานมาหยานมาเล่นต่อไหม
เอาดิ
เล่นต่อก็เล่น
เออ
สวัสดีครับ ไม่กลัว
อังเฉียบจังเลยวะ
เฮ้ย
เออไอ้แทง
ข้างล่างได้ด้วยว่ะ
เราก็เอาได้ มันก็แค่แทง เพื่อน
เรารู้สึกว่ากูตีไม่ติดทีแล้วเพื่อน คิดไปเองมั้ย
มึงออกมึงเอาดูถูกไปเลยอ่ะ
เจออลิเตอร์แม่งพลิกล็อกกูเลยว่ะ
ตอนนี้เล่นบนเหมือนแบบยังไงชิลมากเลย ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ
เงา
ครับ
ไม่เอาไม่เอา
เลย
แจ็คเอฟเฟกต์
ไม่เอาเสียงเอฟเฟกต์อีกแล้วนะ
ตี เงา
ไอ้เหี้ยดิวหนักไอ้เหี้ยดิวหนักกว่ากูอีกนะเนี่ย
กูตั้งใจให้มันมอ้งมันก็เว้ายังไง
เอ ยกูโดนแล้วเพื่อน เอาหน่อยดึงแล้วดูดดึงดูด
ดู จบเลยครับนี่ตีบ้านเดียวแต่ไปแค่กูไงแข็งแกร่ง
ก็แตกเลย
นี่โซโล่มาหลอดด้วยอะไรกันนี่
กูบอก กูบอก
ดึงดิ ดึงดิ
มันมีใคร
เอ้ยลูก
ถ้ามันมีอ
ใกล้ๆแบบ
กู
ลิเตอร์มาแล้วอลิเตอร์จับกูนี่โคตรฮาเลย
เอ้ยที่โดนด้วย
เอาดิ
ถูกปะ
โอ้โห
กลางระหว่างเราอะ
ลูกกูเกือบตาย
แทรกไปโดนอลิเตอร์เฉยเลย
แทรกกลางมาเลยเว้ยแทรกกลางไปโดนเลสเตอร์เลยเหี้ย
เอาดิ เอาดิ
เรานี้ต้องแทรกกลางระหว่างมีหน้าเว้ยเอา
เอาดิ
แต่
เวน ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยกลับบ้านมาแล้วมั้ง
ดึงดิเพื่อน
กับเหี้ยอะไรมันเป็นโตมันเป็นลงให้นู่น
ดึงดิ
นู่น
ครับ
เห็นแวนไหมแวนอยู่คนเดียวข้างบนเพราะฉะนั้นกูยังไม่ไป
ดึงดิ ดึงดิ
อืม
ดึงมา
พวกมาหลอดก็ตายได้นะจริง
ดึงมาโอ้โห
อืม
ๆเงี้ยว
ไอ้เหี้ยแค่
เฮ้ยกูจะไม่บังคับให้มึงดึงจนแรงนั่นเลยอะมึงต้องดึงตามใจตัวเองก็ไปดู
โอ้โห
ใจเย็น ใจเย็น
ถ้ากูบังคับมึงดึงแล้วก็มันจะเงี้ยวเหรอ
มัน ต้องมีดึงผ้ากันบ้าง ต้องมีดึงผ้ากันบ้าง
กูต้องปล่อยมึงดึงเองอะ ไม่ใช่กูต้องปล่อยมึงดึงเองอะ
ตลอด
ถ้าบังคับให้มึงดึงมันจะดึงไม่โดน
เด็กคนนี้ไม่ได้มือผีขนาดนั้น
มา
เฮ้ยเงี้ยวเอาอย่าโดนตาย
ตาย
โดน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 ใจเย็นๆ ไอ้ที่นี่จะเงาอย่างเดียวเลยแต่
เอฟเฟกต์มันมาไวมาก
ว่าวจริงนี่จะ ตั้งนานนี่อ่ะ
เสียงเอฟเฟกต์เสียงเอฟเฟกต์
ไม่เอา
เวลาเติมก็มีนะเสียงเอฟเฟกต์อะเล่นเหนือตีนะ
ไม่เอาเสียงเอฟเฟกต์นะ
ไม่ลงถ่ายเลยไอ้วิน
ดึงอลิเตอร์อลิเตอร์อย่า
เออล่าง
โลปะ
มา
ก็ได้
โลปะ
ดิมาดิ
โลปะ
ดึงดิเออ
ไม่เอาลง
โอ้โห เฮ้ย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 มันคอห้า มันคอห้า
บอกแล้วโลไหม
ตายด้วยไง เฮ้ยมาหลอด เฮ้ยดิวเพื่อนมึงอะ
บ้านปีเดียวแบบ
มันคอห้าเฮ้ยเมื่อกี้ เกือบไปแล้ว
เป็นบ้านเถื่อนเลยอ่ะ
ดิวแบบไม่เอาเสียงไม่เอาแบบมีเสียงเงี้ยวใช่ไหม
มึงในพุ่มในพุ่ม เขามุมเลยเขามุมเลย
เป็นไงมาหลอด
มาแล้วไหนเหี้ยไม่ต้องถึงกูแล้ว ไม่ต้องกูไปแล้วไอ้เหี้ยแค่ล่างอย่างเดียว
เอ้ย กูโดนแล้วเพื่อน โอ้ย
ไป
flicker
ก็ไอเล่นทูก้าเพิ่งเห็นนะเนี่ย
มาใช้ ulti เลยว่ะ
อืม
อยู่ไม่ได้แล้วอย่างงี้ ปล่อยจอยเลย
ฟ้าผิด
อ๋ออ๋ออ๋อ
ปะ
ดึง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 
พวกเรานี่เป็นคนดีจริงๆเลย
ไปแล้วเว้ย
ฟ้าวะ
ไปแล้วเว้ย หมีกู หมีกูโอ้โห
ของเขาน่ะมึงรู้ป่ะ
ไม่ตาย
ใหญ่จบแล้ว
เฮ้ย
ปิดถึง เฮ้ย
เอาดิเอาดิ
นี่
เอาดิ
นี่
อย่า
ตาย
ว่า
จับกู
กันหมดนะดูจากทรงแล้ว
ล็อกกูมาล็อกกูมาล็อกกูล็อก
อย่าตายหมดนะเว้ย
ดิวว่าเยอะนะไว้ อย่ามีหน้า อันนั้น
เฮ้ยมีหน้าอะไร
มีหน้า
อันนั้นนั่นนั่น เอ้ยไว้ละตีเลยตีเลย
ผ่านมาไอ้เหี้ย
ไว้ละเจอกัน
มาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
กูน่าจะพลังแฝงแอซิดแล้วได้เลือดมานะ
ไม่เอาเสียงเอฟเฟกต์นะ
ขี้เกียจกลับบ้านมากเลยแบบ
ก็ดีก็ดีเอา
มาแล้ว มาแล้ว
ตอบเลยนะ
เกียจเดินนะครับ
เอาดิ
ให้กูที
เฮ้ย โอ้โหใกล้ๆเลยมึงไม่โดน
มาหลอดแห้งแล้ว
ยังไม่เห็นนะเมื่อกี้ไม่เห็นนะเมื่อกี้เอาไปว่าแบบ
เลย
จน ตุ๊กตาปล่อยสาย
ลมมันแรงลมมันแรง
หมัดนุ่มนิ่มของ Ishar วะ เด็กน้อยหมัดนุ่มนิ่ม
ต้องดักปุ่มไอ้กูดึงแบบให้มันเห็นแบบไม่ได้ต้องดักปุ่มอย่างเดียวเลย
อืม ไม่เอาตัวนี้
นี่คือดักของมึงใช่ไหมดิวถามจริง
โอ้โห มันคอสามด้วย เอ้ยลูกกู
แต่ได้อยู่แต่ได้อยู่ไม่มีใครเสียไม่มีใครเสีย ใครตายปะน่ะ
ไม่มีใครเสียเลย ไม่ใช่ลูกกูอะ
ลูกกูนี่แหละ
ดึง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 
ดึงคีปไปเลยแต่คีป
ต้องดักดึงนะลูกหนู
ลูกหนูอะ เป็นหนูที่ตัวใหญ่มากเลยตัวเท่าแก๊กเลย
ที่ดึงเดินไป
ดึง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 
ดึงมาดิ
ดึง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 
ดึงมาดิ
กูไม่อยากได้ตัวนี้อ่ะเพื่อน
เฮ้ย
รู้สึกมันจะไม่ตาย
เฮ้ย
เออ โอ้ย
เงี้ยว
โอ้ย
เนี่ยมันเดินกว่านี้
มันเป็นจังไดล่ะบัดนี้แม่
อะไรกันนี่กูเอ้ยเหมือนกูเล่นแรงอะไรแรงแบบแรงบอลอยู่เลยอะอยู่ๆก็เดิน
มันก็ตีนนี่ดึงตัวเอ้ย ภาษาดึงตั้งนานไม่เดินปึ๊ก
ไอ้อยากจะหยุดเดินก็หยุดเดินอยากเดินก็เดินอะไรกันนี่
หยุดเดินอย่าเดินอย่าหยุดเดินนี่ <laughs> คุณควรต้องตีนเลย
เดาทางไม่ได้กันเลย
อ้าวโอเคกูว่าออกไปกลับ
ไอ้ดิวกูมาแล้วมารอบนี้มันต้องดึงโดนโอเคไหมกูเป็นกำลังใจให้มึงอะ
กูเชื่อมึงเพื่อน
ไม่คิดจะมายืนข้างกูเลยแบบ
กูเชื่อ
มากูลองเงี้ยแหละฮูเล่ฮูเล่ฮูฮู
โอ้แล้วเนี่ย
กูเชื่อมึง มาเลย
ดู
ยังไง อ่ะไม่
สวยมากเพื่อน
ดึงมาดึงมา
เยี่ยม
ถ้าเมื่อกี้มึงดึงแบบเดินเข้าไปขนาดนั้นนะดึงแบบมึงจะฮามากเลยรู้ไหม
ใครก็ได้
เอาดิ
เอ้ามันโดดเลยเหรอ
โอ้โห มาหลอด
คัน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 ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
<laughs>
คุณ เกือบหน้ามืดเหมือนกันนะจริงๆ
แค่คันๆ
กูตายเลยว่าเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ไม่เจ็บเลยเนี่ย
เอาดิ
เกือบหน้ามืดแล้ว
ดึงมาดิ สวย
นี่กูออกเหมือนกูออกไอ้เซตนี้มาแล้วเปลืองไงไม่รู้อะดูไม่แรงเลยอยากกูนึกว่ามีหน้ามันจะเก่ง
กูไม่ไหว ไป
โอ้
เรียบร้อยมึงดึงว่าวอะ
ไป
ทีมกู
รอเหยียบเลยว่าเขารอคอมโบอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวตัวนี้ กูว่าดึงโดนเห็นเท้าขาวไหม
กูอยากให้
ตัวขาวๆอ่ะ
เขามั่นใจในตัวกูขนาดนั้นเลย
มึงเห็นไหมเห็นไหม
ว่ามันจะมี
เห็นอยู่เห็นอยู่
นั่นน่ะ โดน
กดดันเลย
ดึงมาดิ
เชื่อกูมั่นใจในตัวมึง 100% เลยนะไม่ได้กดดันด้วย
กูก็มั่นใจ เอาดิเออ
กูขนาดนี้ไม่โดนก็ให้มันรู้ไปไอ้สัส
เฮ้ย หยานมา หยานมา วงแตกแล้วทีนี้
โอ้โหสองไอ้เคโดนกดโดนไข่ไปละ
ไปแล้วจ้าเหี้ยกูไปแล้วเดี๋ยวกูแตก วิ่งแล้วจ้า ไอ้เหี้ยแอสซินได้กูตีตายแล้วเมื่อกี้
ดับหน้าจอไอ้ตัด
อะไรวะ
ไอ้ดิวทำไมกูตายคนเดียวเพื่อน
อะไรวะ
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยร้านเมการ้านเฮ้ยดิวเฮ้ยมึงอย่าลืมภารกิจพวกเราเดี๋ยววะ
ไม่เกิดสละใช้ไม่เกิด
เอา
อย่าช่วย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 ว่าอย่าช่วยอย่าช่วยอย่าช่วยอย่าอย่าอย่า
อเมริกา ไม่ ช่วยช่วยปล่อย
อย่าลืมภารกิจพวกเราแล้วดิว เราต้องทำอะไร อย่าให้พี่แกได้เมกาอย่าอย่า
บ้าไอ้ แย่ ไอ้นี่จะตายไปถ้ามึงไม่ถอยอะ
เนี่ยพวกผมแม่งโคตรดีอ่ะเป็นคนดี
ไม่นะ
มึงอยากรู้ป่ะทำไมเมื่อกี้ตาย
เออมึงกดดับหน้าจอ
กูดูดกูดูดปุ๊บแบบกูกดดับหน้าจอเองเลย
อืม
สวยครับสวย
แล้วแบบเอ้าเหี้ยกูรีบเปิดมาแล้วกด flicker ออกไปอะ
เข้าไปแบบเมื่อกี้แบบไอ้ดิวที่แบบ มันกูคงจะโดนตีแขแตกแน่เลยจาก5-0จะกลายเป็น5-1ทันที
อืม
มันจะจับแยกนานนี่เนี่ยมือสั่น
เฮ้ย
อืม
มือนิ่งๆเหมือนเมื่อก่อน
ขอได้ไหมครับตอนนี้ มันกูตีไม่ติดทีแล้ววะ
จะมีใครเดินมาไหมเนาะ
แปลก
โอเคพุ่มมรณะ
ทำนายป่ะทำนายว่าจะโดนตัวไหนอะดึงดึงตุ่มๆอ่ะมันเดินมาเป็นขโยงอ่ะ
ตัวไหนก็ได้
กูเดาว่าโดนมีหน้าแน่นอน
ไม่เห็นอะตะขออะไอ้ที่มันดึงไม่ได้
ไม่เอามีหน้า
เนี่ยเคลียร์คลิปบนเนี่ย
มีหน้า
นะ
ดึงได้เลยนะ
ไม่เอามีหน้า
เฮ้ยเห็น
ได้เลยเนี่ยเคลียร์
ถึง
ปีกเหลืองๆปะ
คลิปบน
เห็นปีกเหลืองๆปะกูอยากได้ตอนนั้นมากเลย
อย่านะเว้ย
ถึงไม่ทัน
มาโอ้โหมีหน้าด้วย
เฮ้ยเทคน้อย16
เอาไม่ใช่นี่หว่าอย่านี่หว่า
โคตรคุ้มค่า คงจะตกใจอยู่บ้างแหละเดินมาเจอ5ตัวเลย ร้านเลยครับตอนนี้
ยังไง
เดี๋ยวตัวเอง
จะหามากดึงหยานมาหยานแม่งไอ้มีหน้าพลิกมากดล้างแล้วหยานก็แบบ ลำหายห้าไอ้เหี้ย
ไม่มันจะหามากเลยถ้าเมื่อกี้โดนมีหน้าแล้วโดนคอห้าจะโคตรหาเลย จะช็อตพลิกไปแบบเหมือนไอ้ไอ้มากเลย
อยากดี
อะไรวะหมด
มีกลายเป็นตำนานรุ่นต่อไป ตำนานบทใหม่จะถือกำเนิดทันทีเลย
ไม่กูจะดึง มีหน้าก็ตอนมีล้างเว้ยดึงมีหน้าตอนมีล้างอย่างเดียวเลยดึงตอนไม่มีล้างกูก็ตายดี
กูเปลี่ยนรองเท้าแล้ว
เอาตัวไหนก็ได้มาเดี๋ยวมันก็ตามไปเดินเชื่อกู
รู้สึกใจคอไม่ดี
เออตัวไหนเดีย
เข้าพุ่มแล้วเพื่อน
มันหลุดระยะเราไม่เห็นอะ
มาตัดออกหมัดนี้มันแปลกดีนะ
มันหลอนแล้วมั้ง ไม่มาแล้วมั้ง
รอ
ตอนดึงอยากไม่งโดดได้ไง
ยืนรอไปเดี๋ยวก็มีคนเดินมา
มันไม่ถึงตะขอตะขอไม่ถึง
เอามีหน้าตัวเดียว
อืม
รับ
ขอไม่ถึงมันน่าจะรู้แล้วยี่กูอยู่ภูมิเนี่ย
เดินมา
เดี๋ยวดิเอาดิดิดิ
ไอ้กูต้องมีคนโง่เดินมาเว้ย
โดนแน่โดนแน่เอาเลยตัวไหนก็ได้
อันนี้ไม่ถึงอันนี้ระยะนี้ไม่ถึง
ไม่ถึงขอมันไม่ถึงจริงๆอะพี่ผมไอ้เนี่ยเอ้ยเดินเองเดินเอง
เฮ้ยดาร์กเฮ้ย
บอทเดิน
เดินเองเลยสัตว์
มันอาจจะอยู่ดาร์กกันแล้วนะ คนดาร์กละมั้ง
แน่นอน
ไปดีป่ะ
ไปก่อนเลย
อู้
ยายเปิดให้ละ
โอ้เยอะมากเลยโอ้
โอ้ เออ
เอาที่เอาดักดิมา
โซโล่เลยพี่ผมรู้พี่ไหว
ตายก่อนอีก
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยยานมา
อืมสวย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 
เฮ้ย
เอ๊ะเดี๋ยวเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมาหลอดทำอะไรข้างในอ่ะ
ทำไมเนี่ยไอ้สติ๊กเกอร์เนี่ย
ม่วง
เขาจะมาตาย
โจมตีอเลสเตอร์
ตัวหนึ่งไม่ได้เหรอ
เกือบไปแล้วมึง
ได้แค่ตัวหนึ่ง
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
ตัวหนึ่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยดิว
เฮ้ยได้ด้วย
ตายแล้วเพื่อนมึงตายไปแล้ว
เดี๋ยว
จบได้จบนะ จบได้จบนะ
มีล้างอ่ะ รอดด้วยเพื่อน
วาร์ปกลับแล้ว
ตีให้ดักตี
กูวาร์ปกลับแล้ว
ไม่ ตีแม่ง
โอ้โหกว่าจะจบ
เฮ้ยมีคนไม่ได้อยู่ในฉากว่ะ
เหนื่อยว่ะ
พอ
ไอ้น่าสมเพชว่ะ
พอพอพอไปละ
ไม่
มีผีกูผีกู
ไปดูดิดูหนีดิเห็นไหมพี่มีคนหนีผมอีกแล้ว
แล้วนะไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่ไปแล้วนะ
เฮ้ยไม่ เฮ้ยไม่ เพิ่งจะตีหนึ่งเอง ใครเขานอนกันเวลานี้วะ ใช่ไหมคุณอีกคนนึงอ่ะเขาชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ
แหมไอ้เหี้ยต้อง
คุณที่บอกว่าลูกหนูตายอ่ะ